สวัสดีครับ เอฟ ซี ของช่องศักดิ์ Channel ใน YouTube นะครับ ก็ พบกับคลิป คลิปนี้จะเป็นคลิปที่ลำบาก คลิปน้ำท่วม ฝนตกเมื่อคืน ตกเมื่อคืนตกอย่างไม่ลืมหูลืมตา แต่มันน้ำท่วมร่องยาง หมดที่อยู่อาศัยน้ำเข้าหมด อยู่บนถนน เดิมถนนนี่แห้ง ครับในสวนยางครับหมดเลยน้ำ ครับ ยางก็กรีดไม่ได้มันเดือนหนึ่งแล้ว หมดแล้ว หน้าบ้านหน้ากระท่อมหมด สุดลูกหูลูกตา ทำไงได้ ฟ้าฝน ไม่บอกไม่กล่าวกัน ยางก็ราคาไม่ดี ประกันราคา ยางรอบสองนี่ที่ช่วยเหลือเนี่ย ได้ก็ละกี่บาทไม่รู้เข้ากันได้อย่างเนี่ย หมดเลย นี่ทางเข้า ทางเข้ากระต๊อบ หมด น้ำเรียบ ขอบสระ ขอบถนน หัวพงมะพร้าวหมดแล้ว เหลือทุเรียนอยู่ต้นนึงก็ไม่รู้ยังไงเนี่ยท่วมขังอย่างเงี้ยไม่รู้จะอยู่รอดอีกเปล่า อืม โอ้จะแก้ยังไงดี พลิกวิกฤตเป็นโอกาส กรีดยางไม่ได้ก็หาปลาเลย เจาะน้ำหน้าท่าหมด นี่ก็ทุเรียนที่ต้นท่วมราก เสียดายไม่รู้จะรอดวะ เหนื่อย นี่ขอบสระในน้ำ นี่บ่อปลาวะ ทำไมกันคอนกรีตเรียบร้อยนะหมด น้ำทะลุมาหมดเลย ทุเรียนอีกสองต้นเนี่ยเพิ่งปลูกมาไม่กี่วันได้สักเดือนได้กำลังแตก ยอดงามเลยน้ำท่วมอีกแล้ว อาการน่าเป็นห่วง ทำไงได้ <laughs> ส่วนมะนาวนี่ก็หมด น้ำไหลข้ามถนนมาไม่มีที่ระบาย ลงทะเลนะครับ ถ้า ฝนไม่ตกเพิ่มมันก็คงจะลด ภายในคืนนี้นะครับ น้ำไหลโกรก หลักคงพาง ก็ได้หากินได้ ปลาขึ้นนะครับปลาขึ้นเยอะ ช่วงนี้ได้ปลาสลิดปลาช่อนปลาดุกปลาขึ้นเยอะ ปลาชะโอนหรือปลาเนื้ออ่อน หมดแล้วครับ ลอยข่ายเอาไว้ นายกอบตอยู่ไหนมาแจกข้าวสารได้เลยครับน้ำท่วม เออ จะแห้งตอนไหนเนี่ย ครับก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ชื่นชอบก็กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อไม่ให้ พลาดชมคลิป ต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ น้ำท่วม ฝนตกเมื่อคืนหนึ่งคืน หมดแล้ว น้ำทั้ง วันนี้ยังไม่หยุดเลย หมดแล้วป่ายาง สวนยางไม่ได้กรีดมาได้เดือนหนึ่งแล้ว ฝนลง แล้วพอดีเมื่อคืน ตกมาไม่ลืมหูลืมตา หมดครับสวนยาง นี่ กรีดยางไปได้ก็หาปลาได้เลยครับ กาย ได้กี่ตัวแล้วเย็บ ได้กี่ตัวแล้ว ฮะ ยะไปเหรอ ยะได้เก่งเหรอ เห็นสลิดตัวงามๆหน่อยเดียว สลิดตัวงามๆหน่อยเดียว จอกยางลอยลอยเหรอ หมดแล้ว สวนยาง ยางก็ราคาไม่ดีเลย น้ำก็ท่วมกรีดก็ไม่ได้ โอ้ยนายกช่วยหน่อย ลุยน้ำกันแล้ว เข้าหมู่บ้าน ตัดผงพาง
มีไว้เดี๋ยวมา
ที่ละน้องได้ดิ เนี่ยlagiตัวออกจอแล้วเหรอ ถึงถึงแกเปลือนะ
กินได้
เนี่ยเทอะไรดิน้อง อืมนั่นลูกยอน เราขอมือ